คุณผู้ชมวันนี้พามาสัมผัสความหรูหราระดับท็อปของ Mercedes-Benz นะครับ นั่นคือ Mercedes-Benz S-Class โฉมใหม่ ดับเบิลยู สองสองสาม รุ่นนี้นี่ก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของ Mercedes-Benz เลยนะครับพี่อ้วนแล้วเรามายืนรีวิวเนี่ย
ครับ
ก่อนที่รถจะลงโชว์รูมอีกนะครับ
ครับผมเพราะว่าตัวรถเนี่ยจะลงโชว์รูมช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะฮะก็แน่นอนที่สุด S-Class ก็เป็น flagship model ของทาง Mercedes-Benz หรูที่สุดแล้วล่ะ แล้วก็มีประวัติศาสตร์ในการทำตลาดเนี่ยมายาวนานนับร้อยปีแล้วนะสำหรับตัว S-Class เนี่ยครับ
อ่าก็ถือเป็นรถยนต์รุ่น flagship model นะครับ คือ flagship model อธิบายให้ก่อน ก็คือเป็นรุ่นที่ใส่เทคโนโลยีเข้ามาดีที่สุด
ครับ
ในตอนนั้นนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่หวังยอดขายด้วย คือบางคันบางรุ่นทำออกมาใส่เทคโนโลยีเยอะจริง แต่บางทีทำมาเพื่อ image
ครับ
นะหรือเป็นรถต้นแบบอะไรก็ว่าไป
ครับผม
แต่ถ้าพูดถึง flagship model หรือรถยนต์รุ่นธงก็คือใส่เทคโนโลยีมาเต็มดีสุดหรูสุดแล้วก็หวังยอดขาย ก็คือ
ใช่
Mercedes-Benz S-Class คันนี้นะครับ การเปิดตัวเนี่ยเห็นในเมืองนอกตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ
ใช่ฮะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ Mercedes-Benz เนี่ยก็มีการตัดสินใจเรื่องแผนการทำธุรกิจอยู่พอสมควร
ครับ
ตามปกติยังไงพี่อ้วน ปกติเปิดตัวเมืองนอกต้องนำเข้ามาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ส่วนใหญ่พอเริ่มต้นที่เมืองนอกแล้วสักพักหนึ่งนะฮะก็จะนำเข้ามาในรูปแบบของรถ ซี บี ยู นะแล้วทำตลาดไปสักพักหนึ่ง จนถึงช่วงหนึ่งก็จะประกอบในประเทศเป็นรุ่น ซี เค ดี ก็แน่นอนที่สุดพอเป็น ซี เค ดี ก็ราคาจะถูกลงกว่ารุ่น ซี บี ยู
ครับ
นะโดยรูปแบบหลักๆของ Mercedes-Benz ก็จะเป็นในรูปแบบนี้
แต่สำหรับโฉมนี้โมเดลนี้แน่นอนมันมีเรื่องโควิดเข้ามา
ครับ ครับผม
เรื่องของการผลิตนะฮะ short supply นะที่หลายคนเข้าใจกันดีนะครับ
อือฮึ ครับผม
ทำให้ระบบการผลิตหรือว่าระบบการส่ง part ต่างๆเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันทั่วโลก
ครับผม
Mercedes-Benz เลยตัดสินใจครับสำหรับ ดับเบิลยู สองสองสาม ไม่นำเข้าแล้ว
ครับ
นะหมายถึงว่าไม่เอารุ่นนำเข้ามาทำตลาดก่อน
ใช่ฮะ
รอ ซี เค ดี แล้วก็ประกอบในเมืองไทยเลยนะครับรถพร้อมส่งมอบช่วงปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยนะฮะกับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลก่อนครับ
ครับผม ใช่ครับ แม้ว่ารถยังไม่ลงโชว์รูมวันนี้นะ แต่ว่าเรื่องของราคาเนี่ยมาแล้วนะ ก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือตัว เอส สามห้าศูนย์ ดี Exclusive นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้นนะครับ หกล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็ตัวท็อปนะครับ เอส สามห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Premium นะฮะ ราคาเพิ่มขึ้น ห้าแสน บาท ก็คือ เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ
ตัวที่อยู่กับเราตอนนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเทคโนโลยีเด่นๆ
ตัวนี้แหละฮะ ครับ
ที่ใส่มาใน S-Class โฉมใหม่นี้ครับ พูดถึง S-Class เนี่ยทุกคนก็ต้องตั้งความหวังเรื่องของความหรูหราความสะดวกสบายและก็ความปลอดภัย
ครับ อือฮึ
เรื่องของความปลอดภัยใน
ครับผม
ดับเบิลยู สองสองสาม เนี่ยต้องบอกว่ายกระดับขึ้นไปอีกขั้นนะครับพี่อ้วน
ใช่ครับก็มีเรื่องของตัวช่วยในการขับขี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะอย่างเช่นตรงนี้ก็จะติดตั้งพวกเรดาร์ไว้นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับกล้อง ซึ่งคันนี้นะครับมีกล้องรอบคันเนี่ยเจ็ดตัว
ครับ
ก็เรียกว่าเห็นรอบทิศทางสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับคือหลักๆเนี่ยคือจะตรวจสอบในหลายๆอย่างทั้งเรื่องของสิ่งกีดขวางด้านหน้าสิ่งที่จะเข้ามาด้านข้างข้างหลังฮะง่ายๆคือว่าป้องกันในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุป้องกันการชนระบบช่วยเบรกระบบรักษาช่องทางไม่ให้รถออกนอกเส้นทางเตือนหรือแม้กระทั่งการถอยหลังมีสิ่งกีดขวางด้านหลังแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการช่วยจอดด้วยนะครับก็เรียกว่ามาให้ครบเลยสำหรับตัวนี้
ครับ ก็เป็น Autonomous Drive Level สองนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ต้องบอกว่าสองกว่าๆเลยนะสอง
ครับ
plus ด้วยนะฮะหรือเรื่องของแบบ Pilot Assist อ่ะ
ครับ
ขับตามรถคันหน้านะฮะคือเรื่องของ
อือฮึ
Cruise Control Adaptive Cruise Control เนี่ยปกติไปแล้วนะฮะ
ครับผม
คือการขับการอยู่ในช่องทางการวิ่งเนี่ยนะฮะปล่อยรถให้เขาขับไปทางหลวงมอเตอร์เวย์นะฮะ
ครับ ครับผม
ก็ก็สบายเลยนะแต่ย้ำอีกทีว่าเน้นเป็นเรื่องของความปลอดภัยมากกว่า
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะไม่ได้เรื่องของความสะดวกสบายอะไรคือยังไงเราก็ต้องมือคอยจับคอยแตะพวงมาลัยอยู่แล้วแต่ย้ำอีกทีว่าเป็น Autonomous Drive Level สอง
ครับผม
ที่ S-Class ยกระดับพัฒนาขึ้นมาขณะที่ถุงลมนิรภัยพี่อ้วน
อือฮึ
รอบคันนะครับสิบสามลูก
อือฮึ
สิบห้าตำแหน่งนะถุงลมนิรภัยสิบสามใบนะแล้วที่เป็น
ครับผม
World First นะครับใส่มาครั้งแรกในโลกมีอยู่ใน S-Class คันนี้ก็คือถุงลมนิรภัยคู่หลัง
ครับ
สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง
ก็คือโดยปกติเนี่ยถ้าเราพูดถึงถุงลมนิรภัยสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็คือว่าถุงลมด้านข้างแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาเพิ่มถุงลมที่ฝังอยู่เบาะคู่หน้านะครับก็คือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะพองออกมาจากตัวเบาะคู่หน้าป้องกันผู้โดยสารด้านหลังคือป้องกันด้านหน้าโดยตรงนะครับผม
ก็ถือว่าใส่มาเป็นครั้งแรกนะ
ครับ
วันโวว่าแน่ๆเรื่องความปลอดภัยถุงลมแบบนี้ยังไม่มีนะฮะ
ไม่มีครับ
แต่ที่เห็นใหม่ๆแล้วทำงานสอดคล้องกันไปนะครับก็คือ Seamless Door Handle นะนี่มือมือเปิดนะฮะฝังเรียบๆไปแบบนี้เลยกุญแจนี่อยู่กับตัวนะฮะ
ครับ อือฮึ ครับ
ถ้าจะปลดล็อกก็โดนแบบนี้ นะเขาก็เด้งออกมา
อืม
เปิดประตูได้แต่ระบบ
ครับ
soft touch นี่ปกตินะฮะคือประตูดูดนะเรียกประตูดูดอันนี้เป็นแบบปิดเบาๆปกติมีอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ฮะ ใช่ครับจริงๆกุญแจเนี่ยนะฮะคือถ้าหากว่าอยู่กับตัวคุณโก้เนี่ยเดินมาไกลๆนะฮะระยะประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเนี่ยเหมือนกันนะ
อ๋อมือเปิดเด้งออกมาให้แต่เมื่อสักครู่เราถ่ายทำมันอาจจะยังปิดอยู่ก็ว่าไปก็ใช้วิธีกดเอา
ใช่ครับ ใช่ฮะ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเดินมาไกลๆนี่เขาเด้งรอไว้แล้วนะฮะ
ใช่ฮะคือเขาประมาณว่าสมมุติเดินมาไกลมันเด้งรออย่างนี้ฮะแต่ปรากฏว่าพอถึงนี้มัวยืนคุยกันอยู่สักพักหนึ่งเขาก็จะจับเรื่องความปลอดภัย
แต่ย้ำอีกทีถ้าเด้งออกมา
ครับ
ก็ไม่ได้หมายความว่ารถปลดล็อกนะ
ยังครับ
เออก็ยังล็อกอยู่ฮะเราก็ต้องใช้มือเปิดอยู่ดีนะ
ถูกต้องฮะ ใช่ครับผม
ครับแต่ก็ย้ำคือก็ต้องมีกุญแจอยู่กับตัวนะฮะ ก็เข้ามานั่งภายในหรูหราตามสไตล์แล้วที่เด่นที่ใหม่นะฮะก็เป็นเรื่องของหน้าจอ
อือฮึ
เอาที่เป็นหน้าจอที่เป็นการแสดงผลเนี่ยรวมๆผมนับได้ห้าจอพี่อ้วน
ห้าจอครับ
หลังพวงมาลัย
ครับผม
นะฮะของคนขับหน้าจอกลางตรงนี้
อือฮึ
ด้านหลังเป็นเหมือนจอ entertainment ของผู้โดยสารติดตั้งอยู่
ครับ
ที่ด้านหลังของเบาะนี่นะฮะซ้ายขวาแล้วก็เป็นเหมือนแท็บเล็ตตรงกลาง
อือฮึ ครับผม
เพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่ง
อือฮึ
รวมเป็นห้าจอนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ขนาดนี้ใหญ่เลยนะฮะ สิบสองจุดแปด นิ้ว แล้วก็คมชัดเลยทีเดียวนะ แล้วก็รองรับ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ หรือว่า Mercedes-Benz User Experience เป็น เจเนอเรชันที่สองนะ ก็เรียกว่ารถคันนี้เนี่ยจะบอกว่ามันเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์อยู่ในรถนี่ก็ได้นะนะ
ครับ
เพราะว่ามันทำงานต่างๆเนี่ยเรียกว่าหลากหลายมากนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ อ่า
ก็ของ โฟร์ จี แอล ที อี
ฮะ
นะครับ แล้วก็หน่วยความจำต่างๆเนี่ย โอ้โห มหาศาล
ถ้าฮาร์ดดิสก์นี่
ใช่ฮะ
เยอะนะสามร้อยยี่สิบกิกะไบต์แล้วอย่างเป็นคอมพิวเตอร์อย่างที่พี่อ้วนว่ามีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะมีซิมอะว่ากันง่ายๆ
ใช่ครับ ครับ
Mercedes-Benz ประเทศไทยไปคุยกับโอเปอเรเตอร์เจ้าหนึ่งเอาไว้
อือฮึ ครับผม
นะติดตั้งมาเลยนะลูกค้าใช้ฟรีไปเลยสามปีอินเทอร์เน็ตในรถจะเชื่อมต่อยังไงนะฮะรถนี่เป็นคอมพิวเตอร์ไปเลยไม่ต้องไปเชื่อมต่อกับมือถือให้วุ่นวายแล้วและย้ำอีกทีว่าไอการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะ
อ่าฮะ ครับ ครับผม เออ อือฮึ
กับค่ายผู้ประกอบการเนี่ยเฉพาะรถ S-Class ที่ซื้อจาก
อืม
Mercedes-Benz ประเทศไทยเท่านั้นนะ
ครับผม
ซื้อเกรไม่มีระบบเอ่อ โฟร์ จี แอล ที อี แบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ ซึ่ง เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ ลูกค้าคนไทยเนี่ยก็คุ้นชินพอสมควรกับเจนแรกไปแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้พอมาเป็นที่เจนที่สองเนี่ยก็พัฒนาเพิ่มขึ้น รวมไปถึงเรื่องของการรองรับภาษาต่างๆเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ภาษา
มีภาษาไทยไหมฮะ
นี่แหละที่สำคัญเป็นครั้งแรกที่มีภาษาไทยด้วยครับ
อ๋อนี่เขียนสะกดสวยนะครับสวัสดี Mercedes-Benz Thailand อัจฉริยะมากกว่านั้นก็อะไรมีสแกนลายนิ้วมือด้วยนะฮะ
ถูกฮะ <laughs> ครับ ใช่ครับ ก็เรียกว่าเป็นหน่วยความจำต่างๆ สมมุติเราตั้งค่าตั้งอะไรไว้ต่างๆพวกนี้ตำแหน่งพวงมาลัยตำแหน่งเบาะต่างๆนะฮะ เวลาเราขึ้นมาก็ไม่ต้องมาปรับใหม่ สมมติว่าถ้ามีใครเอารถไปขับไปใช้ก็แค่แตะนิ้วไป มันก็จะอ่านค่าความจำต่างๆ ให้เราได้ตลอดเวลานะ
ยืนยันตัวตน
ถูกต้องครับ
ระหว่างรถกับคน
ครับ
ไม่พอครับเดี๋ยวนี้ยังต้องมีการสอดส่องด้วยฮะ
ครับผม
เขามีกล้องสองตัวเล็กๆตรงนี้นะฮะ
ใช่ฮะ
คอยตรวจจับอาการของคนขับอันนี้เรื่องความปลอดภัยล้วนๆ
ครับ
ไม่ได้เขาจะมาเสิร์ฟความลับอะไรนะฮะกล้องมันไม่ได้จับหน้าชัดขนาดนั้นว่าว่าเป็นวิดีโอหรือว่าเป็น
ใช่
record หน้าแต่เขาเขามีระบบ detect จำได้อยู่
ครับ
อันนี้กล้องหลักๆเนี่ยจะตรวจสอบอาการเวลาเราขับแบบพี่อ้วนใช่ไหมเรื่องของความปลอดภัยคือเมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะรู้ว่าคนขับหลับใน
ครับผมใช่ฮะ ใช่ อือฮึ
ดูได้จากการจับพวงมาลัยรถเปลี่ยนทิศทางใช่ไหมในขณะที่ความเร็วยังเร่งอยู่
ครับ อือฮึครับผม อือฮึ
อันนั้นค่อนข้างเป็น mechanic หน่อย
ถูกต้องครับ
นะอันนี้ก็เป็นอีกระบบที่เพิ่มเข้ามาเป็นกล้องจับเลยถ้าเราฟุบหน้าเราเอียงซ้ายเอียงขวา
ใช่ ครับ
รู้เลยว่าเฮ้ยคนขับไม่ไหวแล้วอาจจะมีอาการไม่ดี
ครับผม
ก็ไปสอดคล้องกับ autonomous drive ที่เราบอกอีกรถก็ช่วยเบรกช่วยควบคุมให้อยู่ในเส้นทางต่างๆนะ
ใช่ฮะ ครับ
ก็ก็เป็นความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามา
ใช่ ก็คือที่สำคัญอย่างที่คุณโก้ว่าถ้าคนขับขับขับอยู่ดีๆ แล้วก็เกิดฟุบลงไปเนี่ย ก็เป็นอะไรหลับในหัวใจวายประมาณนั้นระบบก็จะตรวจจับแล้วเฮ้ยไม่ปลอดภัยแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะตรวจสอบรอบคันเลย ว่ามีอะไรอยู่รอบๆข้างบ้าง สมมุติว่าตอนนั้นเราขับมาด้วยความเร็วสูงสุดในถนนคืออยู่เลนขวาสุดนะฮะ
ครับ
มันก็จับว่าด้านซ้ายมีรถมาไหม หาถ้าไม่มีมันก็ค่อยๆหลบไปนะฮะ หมายความว่ารถนี่จะขับให้เอง หลบเข้าด้านซ้ายด้านซ้ายจนถึงซ้ายสุดริมถนนแล้วก็ค่อยจอดนะครับ
อืม เนี่ย เผลอก็จะโทรออกไปหาศูนย์บริการให้ด้วยนะฮะหรือ center เอส
ถูกต้อง ใช่ครับ
โอ เอส ขอความช่วยเหลือได้ด้วยนะครับ
ใช่ฮะ ส่วนว่าใครที่ขับแล้ว ร่างกายดีสมบูรณ์ดี ไม่หลับในไม่อะไร แต่ว่าสมาธิไม่ค่อยดีเนี่ยมัวแต่หันไปดูนั่นดูนี่ ระบบก็บอกว่าให้คุณขับรถไม่ปลอดภัยเตือน
เตือนหน่อย
นะฮะ เตือนนะ หรือว่าถ้ามีอาการเหมือนง่วงนอนนี้ก็จะบอกว่า คุณควรจะต้องพักแล้ว ฟังก์ชันพวกนี้จะหามาให้เลยนะ
อ่ะ
ขึ้นมาว่ามีจุดพักตรงไหนบ้าง มีปั๊มน้ำมันตรงไหนบ้างนะครับ แนะนำเลยครับคุณ
มีร้านกาแฟตรงไหน
ถูกต้องครับ
ก็เป็นข้อดีของสองกล้องตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามา
ครับ
มากไปกว่านั้นยังช่วยเรื่องการปรับกระจกมองข้างนะอาจจะขึ้นมาครั้งแรกเลยเนี่ยปกติยังไงเราจะปรับกระจกมองข้างเราต้องเลือกว่าจะปรับฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ครับ เลือกก่อน ถูกต้อง
อันนี้เดี๋ยวนี้หาไม่มีครับปุ่มฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ครับ
แค่หันไปมองครับ
ครับ
กล้องเขาจับได้ว่าคุณหันมองด้านขวา ปรับกระจกตรงนั้นได้เลย
ครับผม อือฮึ
ว่าเขาก็จะรู้ว่าคุณกำลังปรับกระจกด้านขวา
อือฮึ ครับ
หันไปมองกระจกด้านซ้าย
ครับ
กล้องเขาจับได้ว่าคุณหันไปแล้วคุณก็กดปรับเขาก็จะรู้ว่าคุณปรับกระจกด้านซ้าย
ครับ คือมีปุ่มเดียว นะฮะ มีแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าใช้วิธีการเลือกซ้ายขวาด้วยกล้อง
อ่า
นะครับ ไม่ ไม่ต้องมาดึงสวิตช์โยกซ้ายโยกขวาก่อน ก็สะดวกดีนะนะครับ
อ่า ก็เป็นอีกฟีเจอร์อัจฉริยะที่ใส่เข้ามาใน
ใช่
S-Class นะครับ
ครับผม
ส่วนไฮไลท์เรื่องความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร
ครับ
แน่นอนว่าช่วงล่างถุงลมเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับนั่งกันไปนุ่มๆเพลินๆเหมือนพรมวิเศษนะฮะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
แล้วก็เนี่ยพวกหน้าจอ Entertainment ต่างๆเพิ่มมารวมห้าจอแล้วก็มีเหมือนแท็บเล็ตแบบนี้ฮะ
ครับ
ดึงออกมาได้นะครับควบคุมเอ่อ entertainment ต่างๆตรงนี้ได้เลยรวมถึงการนุ่งการนวดนะครับตัวเรื่องของระบบนวดนะฮะนี่ก็ยังมีเหมือนเดิมฝั่งซ้ายฝั่งขวานะฮะมีนวดหลังนวดไหล่นะฮะเป็น
อืม ใช่
massage ต่างๆแล้วที่เพิ่มเข้ามา
ครับ
option ใหม่ผมชอบมากจะเอาประคบเย็นประคบร้อนนะได้เลยนะพี่อ้วนถ้าจะเอาประคบร้อนเนี่ยเขาจะมีการเป่าลมร้อนมาที่ลูกกลิ้งฮะ
ครับผม
แล้วกดนวดด้านหลังเนี่ยคือนวดแล้วก็ยังมีความร้อนด้วยนะโอ้โหเพลินเลยฮะ
อืมอือฮึ ใช่ครับ คนไทยอาจจะชอบนะครับ คือแต่เดิมเนี่ยเรื่องของอุณหภูมิเบาะเนี่ยเขาก็มีปรับเรื่องของเย็นกับร้อนอยู่แล้วนะครับ
อ่ะ
แต่ว่าอันเนี้ย ที่คุณโก้ว่ามาคือพิเศษ ไอ้ตัวลูกกลิ้งใช่ไหมครับตรงนั้นครับผม
ฮะ โอ้นวดเพลินนวดมันเลยนะฮะหรือว่าฝั่งของพี่อ้วนนะครับซึ่งเขามองว่าเป็นฝั่งเจ้านายเพราะเป็นฝั่งที่ต้องขึ้นรถถูกไหมฮะ
ครับ ครับ อา ถูกต้อง
อันนี้เขาเอนนอนได้สุดๆเลยนะฮะแล้วก็
ครับผม
มีเบาะรองน่องรองอะไรมาด้วยนะฮะอ่ะพี่อ้วนลองดูฮะ
ครับผม ก็ถ้าเราเริ่มปรับเนี่ยนะครับ
โอ้
เบาะด้านหน้าก็จะถูกดันออกไป
ครับ ต้องไม่มีคนนั่งนะฮะ
ใช่ ไม่มีคนนั่งก็จะถูกดันออกไปในระดับที่เรียกว่าปลอดภัยสำหรับคนขับก็คือว่ายังมองเห็นกระจกด้านซ้ายอยู่นะครับผมแล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะ
ครับ
เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงส่วนรองน่องนะฮะ
อ่าจริงๆกดปุ่มเดียวแล้วมันจะเอนนอน
ใช่
ครบยืดขาได้ตรงเลยนะฮะ
ครับผม
เออ
นี่ฮะข้างหลังก็จะเอนไปก็เรียกว่า
ได้สุดๆเออฝั่งพี่อ้วนเนี่ยจะจะเอนได้มากกว่าฝั่งผมฝั่งผมนี่เขามองว่าเป็นเป็นเลขา
ผ่อนคลายฮะ ครับ
<laughs> เจ้านายเนี่ยไปสุดๆเลยแล้วคนด้านหน้าก็เป็นคนขับรถไปนะหรือเลือกระบบเอ่อ
ครับ
entertainment ต่างๆตรงนี้ได้นวดตรงนี้ได้เรื่องของระบบแอร์ก็เป็นระบบใหม่นะหรืออย่างเรื่องกรองอากาศตอนนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมสำคัญเขาใช้
ครับ อือฮึ
charcoal filter นี่ห้าชั้นเลยนะ
ครับ อือฮึครับผม
กรองพี เอ็ม สองจุดห้า สบายเลยนะครับ
ครับ
ก็ฟังเพลงเพลินๆนะครับเครื่องเสียง Burmester อันนี้ก็ทำมันเป็น
อือฮึ
Burmester เฉพาะ S-Class เลย
ครับ
วิศวกร Burmester นี่มามาควบคุมเองเลยมานั่งอยู่ใน S-Class วางลำโพงต่างๆเองเลยนะฮะ
ครับผม ก็คือไม่ใช่ว่าเอาระบบเข้ามาติดตั้ง แต่ว่าต้องมาออกแบบสิ่งที่มันจะติดตั้งด้วย คล้ายๆคนทำลำโพงอ่ะ
ครับ
จะต้องมีคนออกแบบว่าตัวตู้ลำโพงเนี่ยต้องเป็นรูปแบบไหนใช้ไม้อะไรยังไงนะฮะอันนี้ก็หลักการเดียวกันนะครับ
ครับ ก็รวมลำโพงเนี่ยสิบห้าตัว
ครับ
นะฮะแหมคนหูทองต่างๆนี่มาเพลินเลยฮะฟังสบายๆเลยครับ
ใช่ครับ แล้วนอกจากเรื่องทางเสียงแล้วนะฮะ ทั้งหูแล้วไม่พอทั้งจมูกด้วย
อ่า
เพราะเขาจะมีระบบปรับกลิ่น เหมือนเป็นน้ำหอมอะแต่ว่าไม่ใช่น้ำหอมทั่วๆไปที่เราแบบเอามาใส่ให้มันหอม แต่ว่ามันจะมีการทำงานด้วยการใช้ความร้อน
อืม
นะความร้อนเนี่ยไปทำปฏิกิริยาให้มันเนี่ยค่อยๆระเหยออกมา เป็นการปรับกลิ่นในห้องโดยสารครับ
อ่าไม่รวม Ambient Light นะฮะปรับโทนสีภายในห้องโดยสาร
ครับ ครับ
นะครับก็มาครบครับรูปรสกลิ่นเสียงและนี่ฮะผมโดนนวดร้อนๆอยู่นะฮะข้างหลังโอ้โหกด
<chuckles> สัม อ่า
กดซะ โอ้ร้อนด้วยฮะตอนนี้
<chuckles> อย่างนี้เขาเรียกว่าสัมผัสก็มาด้วย
โอ้
นะสัมผัสก็มาด้วยฮะ
โอ้สุดยอดมาก เจอนวดประคบร้อนเข้าไปครับ สุดยอดเลยโดนเส้นฮะโดนเส้นอ่ะพี่อ้วนคันนี้เป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลก่อนนะฮะ
ครับ ครับผม
สามห้าศูนย์ ดี นะฮะ
ครับ
หกสูบเรียง สามจุดศูนย์ ลิตรแต่มีคำถามนะครับ Mercedes-Benz ตอนนี้เนี่ยยุทธศาสตร์เขาไปยานยนต์ไฟฟ้าแล้วเพิ่งประกาศมาล่าสุดด้วยว่า
ครับ อือฮึ ใช่ ครับ
ภายในปี สองพันสามสิบ จะเลิกผลิตรถเครื่องยนต์สันดาปภายในแล้ว
ครับ
หรือว่ารถกินน้ำมันนะ
ครับผม
พูดถึง อี วี พูดถึงยานยนต์ไฟฟ้ากับ S-Class เป็นไงพี่อ้วน
ซึ่งเรื่องราวของการใช้พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยผมว่าเบนซ์เขามีความชัดเจนนะ อย่างเช่นตอนนี้เรื่องของโรงงานประกอบแบตเตอรี่เนี่ยก็เดินสายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ป้อนสำหรับรถที่เป็น Plug-in Hybrid ในบ้านเราทุกวันนี้ และที่ผ่านมาเนี่ย Mercedes-Benz ก็ถือว่าเป็นกลุ่มผู้นำนะที่เน้นตลาด Plug-in Hybrid โดยตลอด เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอย่างตัว S-Class เนี่ยยังไงก็มานะฮะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราจะมองไปมากกว่านี้คือว่ามันจะโยนไปถึงเรื่องราวของรถพลังงานไฟฟ้าด้วยนะเพราะว่าประธานอย่างคุณโรลันโฟเกอร์เนี่ยก็พูดชัดเจนนะฮะว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องทำตลาดรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ไม่ปีนี้ต้นปีหน้าเนี่ย
แล้วประกอบเมืองไทยด้วยนะฮะ
ครับผมอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเอาให้ชัวร์นะคำตอบพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังจากผู้บริหารของ Mercedes ประเทศไทยนะครับ คุณอัดบุญยประสิทธิ์ครับ
ไปฟังพี่ดอมกันครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในงานที่เรียกว่าเป็นงาน preview ของ The New S-Class นะครับ เป็นตัว เอส สามห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Premium นะครับ วันนี้เราก็มากันแบบ New Normal นิดนึง เพราะว่าเราจัดงานเนี่ยในระยะเวลาซึ่งเนิ่นนานกว่าปกติ แล้วก็เชิญพี่ๆสื่อมวลชนเข้ามารอบละไม่เกิน ห้า คนนะครับ เดี๋ยวจะแตกตื่นกันว่า ทำงานได้ด้วยเหรอ อันนี้ก็คือจัดในสถานที่ปิด แล้วก็มีการฆ่าเชื้อมีมาตรการทุกอย่างนะครับ ก็ก่อนมานี่ก็แยงจมูกกันมาทุกคนนะครับ โล่งสบายกันหมดแล้ว เมื่อกี้มีคำถามจากทางพี่โก้กับพี่อ้วนว่า เอ๊ะพอเปิดตัวเจ้า S-Class แล้วเนี่ย มันเป็นรุ่นดีเซลเนี่ย แล้วต่อไปมันจะมี Plug-in Hybrid ไหม ต่อไปในอนาคตของ Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ย มันจะลามไปจนถึงเป็นรถไฟฟ้าอย่างที่ประธานบริษัทพูดไว้เมื่อ สอง อาทิตย์ก่อนไหมว่าภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ย จะเป็นรถไฟฟ้าหมดนะครับ ก็ยืนยันว่าอันนี้เป็นเป็นข้อมูลที่ไม่ได้เป็นความลับอะไรหรอกครับ ก็คือโดยปกติจาก S-Class รุ่นที่แล้วเนี่ยมันก็มีการเปิดตัวที่เป็น Mild Hybrid ก่อนเป็น สามร้อย BlueTEC ใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้วก็จะมี เอส ห้าร้อย อี ที่เป็น Plug-in ในตัวนี้ก็เช่นกันครับสำหรับท่านที่เป็นแฟนรถ Plug-in Hybrid เนี่ย เราก็ยืนยันว่ามีแน่นอนครับสำหรับรถ Plug-in Hybrid นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเอาเทคโนโลยีที่เป็นดีเซลเนี่ยมาเหมือนกับมาขัดตาทับไว้ก่อน เพราะว่าตัว Plug-in Hybrid เนี่ยจะเป็น Generation ที่กระเถิบออกไปอีก เรียกว่า ไปได้ไกลกว่าเจ้าตัว สามห้าศูนย์ ดี อี นะครับ ซึ่งไปได้เกิน ร้อย กิโลและต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็เป็นอีก generation หนึ่งของเทคโนโลยีอีก generation หนึ่งของแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนของ การทำตลาดที่บอกว่าภายในทศวรรษนี้ Mercedes-Benz จะกลายเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะก็คือมันไม่ได้เริ่มต้นไกลขนาดนั้น เพราะว่าเราจะเริ่มต้น จากปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเราจะนำเสนอแพลตฟอร์มรถรุ่นใหม่ๆ ที่เป็นแพลตฟอร์มไฟฟ้าเลย ทีนี้พอทุกคนมีคำถามว่า S-Class แล้วเนี่ยมันจะไปเป็น Pure ไฟฟ้าหรือเปล่า ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่ารถยนต์ S-Class คือรถยนต์ S-Class นะครับ อี คิว เอส คือรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งสร้างจากแพลตฟอร์มของรถยนต์ไฟฟ้าเลย ซึ่งจะเป็นระดับต่อไปหลังจากปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีหมดนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ท่านประธานพูดไว้ก็คือ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็น ปีที่เริ่มต้นของการที่ Mercedes-Benz ไม่ว่าจะออกรถรุ่นใดก็ตามนะครับ ลูกค้าจะสามารถเลือกรุ่นที่เป็น Pure ไฟฟ้าได้ Pure Electric ได้ แต่จะเป็นคนละเรื่องกับแพลตฟอร์มที่เป็น ไฟฟ้าเลยอย่าง อี คิว เอส นะครับ เพราะว่าอย่าง อี คิว ซี อี คิว เอ อี คิว บี ที่เห็นในข่าวเนี่ยมันยังเป็นรถที่เป็นแพลตฟอร์ม จี แอล เอ จี แอล บี นะครับ จี แอล ซี แล้วมาทำให้เป็นไฟฟ้า แต่ อี คิว เอส เนี่ยเป็นรถซึ่ง develop ขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มไฟฟ้าล้วนเลยนะครับ ผมเชื่อว่าเราเชื่อมั่นว่าภายในปีนี้ภายในต้นปีหน้าเนี่ยเราได้เห็นเจ้า อี คิว เอส แล้วก็ผู้สื่อข่าวน่าจะได้ทดสอบกันทุกคนแล้วครับ